สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็แน่นอนว่าจะมีควันหลงจากเกม AFF Suzuki Cup ในนัดล่าสุดของทีมชาติไทยมาฝากกัน โดยใน episode นี้จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวเวียดนาม หลังเกมที่ทัพช้างศึกลงเล่นเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 แล้วสามารถเฉือนเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้2-1 จาก 2 ประตูอันสุดยอดเยี่ยมของธีรศิลป์แดงดาอันส่งผลให้ทีมชาติไทยของเราคว้าชัยชนะได้ 3 นัดรวด เก็บได้ 9 คะแนนเต็ม ทะลุผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เป็นที่แน่นอนแล้ว ซึ่งจากชัยชนะของไทยเราในแมตช์นี้ แฟนบอลจากชาติแชมป์เก่าที่เขาจับตาเราอยู่อย่างใกล้ชิดจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกได้มีมุมมองหลังเกมนัดนี้ว่า ชัยชนะของไทยมันเหมาะสมแล้วไทยทำได้ดีกว่าทั้งรูปเกมแล้วก็การสร้างโอกาสที่ทำได้มากกว่า ไม่ใช่ทั้งเกมยิงได้แค่เพียงครั้งเดียว ส่วนคนต่อมาก็กล่าวด้วยว่า ไทยเล่นกันค่อนข้างดีเลยจริงๆ ทั้งแมตช์นี้ไทยสร้างโอกาสได้เป็นโหล เพียงแต่ยิงไม่เข้ากันเป็นส่วนใหญ่ แต่ยังโชคดีที่มาได้ลูกจุดโทษ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า ไทยเล่นกันได้น่าประทับใจเลย ส่วนฟิลิปปินส์นั้นผู้เล่นตัวใหญ่แต่ว่าเล่นกันได้งี่เง่าแต่ไทยเองก็ยังไม่ถือว่าสมบูรณ์แบบเช่นกัน มีกองหลังที่ตัวสูงที่สุดในสนาม แต่ยังหม่งบอลไปสร้างความยุ่งยากให้กับทีมของตนเอง โดยทั่วไปแล้ว เวียดนามจะสามารถใช้ประโยชน์จากจุดนี้เมื่อเจอกัน ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่า ผู้เล่นไทยนั้นมีคุณภาพนะ แต่ระดับการเชื่อมต่อกันยังไม่ถึงขั้นสมบูรณ์แบบมากนัก ส่วนหนึ่งมันน่าจะมาจากการขาดเวลาในการฝึกซ้อมร่วมกัน แต่ไทยก็ยังถือว่าเล่นกันได้อย่างโดดเด่นส่วนคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์ว่า ไทยนั้นเล่นกันได้เยี่ยมเลย กองหน้าก็มีความเฉียบคม ผมเนี่ยคิดถึงเทียนลินของเราและผมรู้สึกเศร้ามาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ไทยนั้นมีกองหน้าที่ดีเลย ในขณะที่เวียดนามนั้นควรจะปรับเปลี่ยนกองหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทียนลิน ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการเสนอแนะในเรื่องนี้ว่า เทียนลินนั้นควรที่จะเรียนรู้จากแดงดาหรือว่าสุประชัยเป็นอย่างมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวชื่นชมกองหน้าของไทยเราอีกว่าธีรศิลป์นั้นร้ายกาจจริงๆ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ชายคนนี้ยิงจุดโทษได้อร็ดอร่อยมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมไปอีกว่า แดงดาเนี่ยยังคงเฉียบคมหลังจากผ่านมาหลายปีแล้ว เขาดูแตกต่างจากตอนที่ไปลาลีกา ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงทัพช้างศึกของเราว่า ไทยเนี่ยเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับเราเลยในการที่จะขึ้นมาแย่งชิงแชมป์ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงความคาดหวังว่า ผมหวังว่าไทยเนี่ยจะสามารถเป็นแชมป์กลุ่มได้นะเพื่อที่เวียดนามจะสามารถหลีกเลี่ยงไทยได้เวียดนามพบกับสิงคโปร์มันจะง่ายกว่าส่วนไทยนั้นปล่อยให้มาเลเซียจัดการไป แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ในอาเซียนเนี่ยไม่มีทีมไหนที่เล่น pressing ได้อย่างเวียดนามเลยนะ ส่วนในเอเชียนั้นทุกทีมต่างเล่น pressing กันและทีมชาติไทยเองก็ยังไม่ได้เจอกับทีมที่เล่น pressing ในขณะที่คนต่อมาก็มองผลงานของทีมชาติไทยของเราในเกมนี้ว่า ไทยนั้นเล่นได้ดีกันก็จริงแต่ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าฟิลิปปินส์นั้นเล่นได้แย่ ส่วนคนต่อมานี่ได้กล่าวเพิ่มเติมไปถึงเรื่องของการตัดสินของกรรมการว่า ผมคิดว่าลูกจุดโทษเนี่ยมันเกินไปนะ มันไม่ยุติธรรมเลยสำหรับทีมชาติฟิลิปปินส์ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า รู้สึกเสียใจกับทีมชาติฟิลิปปินส์พวกเขาพยายามกันอย่างหนักแต่ว่าแพ้เพราะว่าผู้ตัดสินให้จุดโทษแบบไม่ยุติธรรม ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงการได้จุดโทษของไทยนี้ว่า นักเตะไทยเนี่ยเจ้าเล่ห์ที่สุดในอาเซียนเลย ในขณะที่คนต่อมาก็แสดงมุมมองถึงจังหวะนี้ด้วยว่าถ้ามี VAR มันจะไม่เป็นจุดโทษ 100% ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาบ่นอีกว่า ซื้อผู้ตัดสินมาเล่นมันไม่มีอะไรดีหรอกก็ได้เป็นเพียงแค่เบื้องหลังให้กับเวียดนามคว้าแชมป์ในปีนี้ แต่จากตรงนี้แฟนบอลเวียดนามคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า แค่ยอมรับกันเถอะนะว่าไทยนั้นมีการประสานงานกันที่ดีมากเวียดนามก็จะยุ่งยากเช่นกันเมื่อเล่นด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมถึงไทยเราว่า ผมรู้สึกว่าไทยนั้นเล่นได้น่าประทับใจมากและก็มีสไตล์ของฟุตบอลอาชีพพวกเขาจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีและก็มีการผ่านบอลกันที่เฉียบขาดมาก หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าไทยจะพบกับเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศและเราจะได้สนุกกับแมตช์ฟุตบอลที่มันสวยงาม ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวต่อไปว่าผู้เล่นไทยนั้นมีร่างกายที่ดีมีฟิตเนสและทักษะที่ดีผู้เล่นหลายคนของพวกเขาก็เป็นสตาร์จะเฝ้ารอการพบกันของไทยและเวียดนามซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยความเชื่อมั่นว่า ผมคิดว่ารอบชิงชนะเลิศของรายการนี้มันจะเป็นทีมชาติไทยกับเวียดนามอย่างแน่นอน แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวทักท้วงไว้นิดนึงแล้วว่า สิ่งที่สำคัญมันก็คือไทยเนี่ยจะผ่านมาเลเซียมาได้หรือไม่ ซึ่งคนต่อมาก็เลยได้มาคอมเมนต์ว่า คลาสของไทยนั้นยังคงอยู่ที่นั่นพวกเขามีสไตล์ที่มากจริงๆตั้งแต่ชนาธิปไปถึงกองหลังหมายเลข3ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าผู้เล่นหมายเลข3ของไทยนั้นดีมากเราแค่ต้องอัดเขาคนนี้แล้วเขาก็จะออกไปจากเกม ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาสื่อว่าจะหมายถึงว่าทำให้เสียสมาธิหรือว่าจะทำให้หัวร้อนจนโดนใบแดงโดนไล่ออก ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมถึงธีราทรอีกด้วยว่า หมายเลข3นั้นเก่งจริงแต่ว่าช้าเกินไป ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี้ได้มากล่าวชื่นชมไทยเราว่า ไทยนั้นเล่นได้ในระดับที่สูงมาก ปีนี้ Vietnam และไทยจำเป็นที่ต้องได้เจอกัน เพื่อที่จะได้แสดงให้เห็นถึงระดับของ2ทีมจากอาเซียน ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงไทยของเราว่า ราชาของอาเซียนนั้นได้กลับมาแล้ว แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาท้วงว่า จะมาหิ้วรองเท้าแตะให้ Vietnam นะสิ Vietnam นั้นคือราชาอาเซียนไม่ใช่ไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ไทยเนี่ยเหมาะสมเลยที่จะเป็นคู่แข่งของ Vietnam เหมาะสมเลยที่จะเป็นรองแชมป์ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวเพิ่มเติมแบบติดตลกอีกด้วยว่า ไทยเนี่ยเหมาะจะเป็นคู่แข่งของ Vietnam แต่แค่เพื่อเพิ่มความน่าดึงดูดใจให้กับ Vietnam เมื่อสามารถป้องกันแชมป์สำเร็จ ส่วนแฟนบอลคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเสริมในประเด็นนี้ไปอีกว่า มันจะไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการที่ทีมชาติ Vietnam ชนะทีมชาติไทยแล้วสามารถป้องกันแชมป์ได้แล้วล่ะ แค่รอวันที่พายุมันผ่านมาถึง ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองของแฟนบอลจากชาติแชมป์เก่าหลังชัยชนะของทีมชาติไทยเหนือทีมชาติฟิลิปปินส์อันเป็นชัยชนะนัดที่ 3 ติดต่อกันของทัพช้างศึกของเราที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นควันหลงจากศึก AFF Suzuki Cup กันในคลิปนี้ โดยในเกมนัดถัดไปทีมชาติไทยของเราจะลงทำศึกนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มด้วยการไปแย่งแชมป์กรุ๊ป A กับชาติเจ้าภาพสิงคโปร์ในช่วงหัวค่ำของวันเสาร์ที่ 18 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ยังไงก็ติดตามชมและเชียร์ทัพช้างศึกของเรากันต่อไปครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลนัดตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ